พาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สายยานาคราชนะครับ มากราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ณ วัดนาคปกภาษีเจริญครับ ตอนนี้พญานาคองค์ใหญ่ตรงทางซุ้มประตูก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีพ่อท้าวเวสสุวรรณ มีพระแม่ธรณีให้เรากราบขอพร แล้วก็มากราบขอพร พระประธานในอุโบสถนะครับ แล้วก็อีกจุดไฮไลท์เลยก็คือพระนาคปกซึ่งแกะจากไม้ตะเคียนยุคเก่าเลยนะครับผม แล้วก็จะล้อมด้วยพระอรหันต์ทางด้านโชคลาภคือพระศรีวลีและพระอุปคุตนะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายก็จะมีพระสังกัจจายครับ แล้วอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็คือมารอดอุโบสถนะครับผม เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี และเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองนะครับ จะมีคาถาให้เราได้สวดเพื่อนำพุทธคุณมาหักล้างสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเจ้าสัวพันล้านให้เราขึ้นมากราบ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ก็คือให้เรามากราบขอพรนะครับ หลวงพ่อโตหลวงพ่อใหญ่นะครับ ถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับผม อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก่อนกลับให้เรามากราบหลวงปู่ชูนะครับ อดีตเจ้าอาวาสซึ่งมีบุญญาธิการและเป็นที่เคารพศรัทธาของพี่น้องชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ